สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็วันที่ 22 พฤษภานะครับ วันวิสาขบูชา ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ไปรษณีย์ไม่ได้ปิดนะครับ เปิดตลอดครับ วันนี้ก็ส่งเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนั่งขับ 6 แถวจานคู่ลูกปืนนะครับ ตัวนี้ส่งลูกค้า จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม นะครับ ราคาเครื่อง 23,000 บาทนะครับผม หน้ากว้าง1เมตร30นะครับ ลูกปืนนะครับ ระหว่างขาห่าง 25 เซนนะครับ ไล่กันไปเลยนะครับผม 25 เซน ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ห่างประมาณ 20 ถึง 25 นะครับ ข้าวนี่ แล้วก็นะครับส่งผานนะครับนี่ผาน 5 ขา ส่งลูกค้าจังหวัดนครพนมนะครับ ตัวนี้ ผาน 5 ขาเข้ารถไถนาเดินตามนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับผม ความกว้างก็อยู่ที่ นะครับ 90 เซนนะครับ 90 เซนนะครับ ซ้ายถึงขวานะครับ 90 เซน สามารถเลื่อนปรับขยับได้นะครับผม แล้วก็มาส่งล้อเหล็กนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ส่งลูกค้าจังหวัดชัยภูมิตัวนี้ ล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องก้อยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ล้อเล็กนะครับ วงล้อขนาด 25 นิ้วนะครับ ใบ 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ใบ 3 นิ้ว นะครับ กี่ใบเนาะ14 ใบบอกคือบัตร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อ่ะ16 ใบนะครับ วงล้อ 25 นิ้วนะครับ ใบ 3 นิ้ว 16 ใบนะครับ ตัวนี้ 16 ใบ สามารถปรับได้นะครับ นี่เลื่อนปรับได้นี่ ตามร่องตามอะไรได้นะครับ ขยับซ้ายขยับขวาหาออกได้นะครับ ล้อเหล็กก็ 3,900 นะครับ 3,900 ผานนี่ก็ 3,900 นะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ แล้วก็เครื่องหยอดข้าวนี่ 23,000 ไม่รวมค่าจัดส่งเหมือนกันครับ นี่ครับส่งไปรษณีย์นะครับ นี่เก็บเงินปลายทาง รถไปรษณีย์คันใหญ่นะครับ ของจะถึงบ้านลูกค้าประมาณ 5 วันถึง 7 วันนะครับ 5 วันถึง 7 วัน แล้วก็ ไปรษณีย์จะโทรแจ้งลูกค้า ลูกค้าก็ไปรับของเองที่ไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ไปจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าสนใจตัวไหนก็ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 ครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรครับ อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางเพจ Facebook กงจักรการเกษตรด้วยนะครับ แล้วก็YouTube นะครับกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ